เปิดตัวศิลปินใหม่
เปิดตัว พี่ออมแอมด้วย
อีกอย่างนะ
พี่ออมแอมนางเอกสาว
อ๋อออฟแอมมาด้วยนางเอกใหม่ที่จะมาแทนก้อยชัยลนี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
บอสโจจะเปิดตัววันไหนนะครับ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยุงเทพครับ
ยุ่งเทพอะครับ
ตลาดสมพรบางพลี
แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่วงสาวน้อยเลยใช่ไหมครับ
บางพลี แมนออมแอมละไมแสงทองตอนนี้เป็นออมแอมเพชรบ้านแพงครับร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอดครับพี่น้อง อ่า
อันนี้ช่องพ่อสันติ
สวัสดีครับอุ๋งอิ๋ง
นะครับ
วันนี้มาให้กำลังใจเด้อ <laughs> สวัสดีสวัสดีพ่อโจครับ
นี่ครับ ลูกสาวจะออกช่วงสองฉากสองพอดี
อ๋อฉากสองครับ
ครับอันนี้ช่อง
สันติ official ครับ
อ๋อ สุดยอดฝากไว้น้ำเนื้อพี่น้องครับ
ครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็คือเพลงพอลูก
พอลูก
นะครับหนึ่งเข่าไอ้พอเนี่ยปล่อยวันที่ยี่สิบแปดนี้
<laughs> ครับ ผมลุ้นทุกวินาทีเลยครับบอสโจลุ้นทุกวินาทีเลย
หนึ่งวันสองล้านวิวหนึ่งวันสามล้านวิวบ่
<laughs> ครับ <laughs> กระแสที่ผมแบบเบิ้งตลอดครับคักก็กินข้าวสามเวลาอีก
โอ
เพราะว่าทุก้การเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็บอสโจเนี่ย เป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์อีหลีครับ คือ
ไปถ่ายหน้าเวทีตอนลูกออกแล้วเนาะ
ครับไปไทยแหละครับ ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่คนมาอัตโนมัติเลยครับ
อ่า
อัตโนมัติเลย แล้วทุกคนร้องตามทุกคนแบบมีความสุขมาก ครับ
ครับสันจบแบบเท่ๆออกมาคนเริ่มออกมาแล้ว
ครับ
วันนี้พ่อฮอดองค์หญิงออกคนคุมออหน้าเวทีเลย
ครับ บอสโจครับอ่าเพลงเพลงใหม่ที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 ่ออกอ่าซิงเกิลใหม่นี่เมื่อไหร่นะครับ
ยี่สิบแปดครับเมษายนนี้เก้าโมงเช้า
ยี่สิบแปด ครับ
แล้วก็ฝากพี่น้องเขาคุมน้ำเด้อ
ครับ
ในยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองหามือครับ
อืม
จะเปิดตัว
สามร้อยยี่สิบบาท
เปิดตัวศิลปินใหม่
เปิดตัว พี่ออมแอมด้วย
อีกอย่างนะ
พี่ออมแอมนางเอกสาว
อ๋อออฟแอมมาด้วย โอ้โหสุดยอดครับพี่น้องต้องบอกว่าสุดคุ้ม แล้วก็มีการไลฟ์สดออนไลน์ด้วยไหมครับ
แมนครับอยู่ในกลุ่มปิด
ครับ ค่าบัตรเจ้าบาทครับผม
สามร้อยยี่สิบบาทห้าวันตกมือละห้าสิบแปดบาท
สามร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
แมนครับ
หามือนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องนะครับ
อาเชิญเชิญแม่บุ๋มมามาจากเมืองนอกอันนี้เพื่อนก็
อ่า สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยได้เจออุ๋งอิ๋งครับ
พ่อไปยังครับพ่อไปยังเอาครอบครัวก็ได้
นะครับ อันนี้มาล้างห่านเลยครับได้มาล้างห่าน
มาทางมาทางนี้
มาพอกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ลูกมามา
อ่า เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปก่อนนะครับ
มาจาก เบลเยียมมาเยอรมันพ่อเคยไปอยู่สวัสดีครับ
อุ๋งอิ๋งตาหักหลายครับพี่น้อง
สามนะ หมอนอิงมาถ่ายหมอนอิงลูกมาเพื่อนมา
<laughs>
ครับผมมากเลย
เดี๋ยวต้องรีบปรึกษา
หม
อสโจครับ ขออนุญาตถามนะครับ
ครับ เอาเลยเตรียมตัวเลยลูก
วันนี้ขออนุญาตถามบอสโจสดๆหลังเวทีนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าอยากถามบอสโจหน่อยว่า นางเอกใหม่ที่จะมาแทนก้อยชัยลนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
บอสโจจะเปิดตัววันไหนนะครับ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยุ่งเทพครับ
ยุ่งเทพอะครับ
ตลาดสมพรบางพลี
แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่วงสาวน้อยเลยใช่ไหมครับ
บางพลี แมนครับ
อ๋ออ้อมแอมแมนป่ะครับ
ออมแอมละไมแสงทองตอนนี้เป็นออมแอมเพชรบ้านแพงครับ
สุดยอดครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้จะมาสังกัดเพชรบ้านแพง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่เคยอยู่วงไหนมาก่อน ไม่เคยอยู่วงหมอลำไหนมาก่อนเลย
เปิดซิ่งเลยครับเป็นหมอลำวงแรก
เปิดซิ่ง ตาหักหลายนะครับเนาะครับก็ฝากให้กำลังใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณบอสโจครับ
ขอบคุณครับ
ครับ